เตงเขาอยากกินขนมจีนซาวน้ำปลาร้าจังเลยทำให้เขากินหน่อย
ครับ จุ๊บเองกัน
จุ๊บเหม่งบ่ะ อ้าย
ได้เลยเดี๋ยวเขาทำให้กินนะ
จ้า
เขาเตรียมของพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยน้ำเดือดแล้วลวกผัก ผักกะหล่ำลงไป ฝั่งนี้ลวกดอกขจรลงไปเลย ลืมเติมเกลือ เดี๋ยวมันไม่นัว ตักขึ้นเลย น้ำเย็นค่ะ สุกแล้วตักขึ้นเลย สรุปมันชื่อว่า
ดอกสโหน่
แว่นขจรมันปะ
โมเมนจ้ะ
โอเคดอกสโหน่ ถั่วฝักยาว ตักขึ้นเลย ผักก้านจอง ผักบุ้ง ตักขึ้นเลย ตักขึ้นเลย ผักบุ้งค่ะ อ่าลวกผักเสร็จแล้ว ตั้งหม้อเปิดเตาใส่น้ำเปล่า น้ำเดือดแล้วใส่น้ำปลาร้าค่ะ วันนี้เราจะใช้น้ำปลาร้าสองยี่ห้อนะจ๊ะ
ผสมกันเลยเหรอ
<laughs> แม่นค่ะ นี่อันนี้ซอนเดียวพอแล้วก็กะปิ ผงนัว
หมดเลยหมดเลยหมดเลย
ใส่หลายเสียบหลาย <laughs> เอาเนี้ยหมักเนาะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลทรายนะคะ เติมนิดหน่อยจะได้ไม่เค็มแล้วก็รอน้ำเดือดพุดๆอีกรอบนึงค่ะตักฟองออกค่ะ นี่ฟองแบบนี้นะคะน้ำจะได้ใสสวยๆ หาชิมหน่อยนะ
ชิมเลย
หืมกลิ่นแบบ เขายังเบาไป
มันต้องเป็นแบบไหนอ่ะ
เติมน้ำปลาอีกนิดนึง นี่ได้รสชาติที่ชอบแล้วปิดเตา นี่เสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะน้ำปลาร้าของเรานะคะ แล้วมันก็จะนี่ขนมจีนจัดจานเลยจ้า นี่ขนมจีน นี่ ใส่ผักค่ะอันนี้กะหล่ำผักกันจองผักดอกสโหน่ ผักชีลาวถั่วฝักยาวผักบุ้ง ราดน้ำปลาร้าค่ะ นัวไปเลย ตามด้วยพริกป่น เสร็จแล้วเมนูขนมจีนซาวน้ำปลาร้า
โหแบบน่ากินมากเลยที่รัก
แม่ครัวชิมกัน
คือแบบเป็นตาแซ่บคักกินน้ำปลาร้าหอมหอม
นี่ค่ะ แมนหอมอีหลี
โอ้โห
อื ม
เลิศ
อืมโคตรนัว
เข้าใกล้ๆเข้าใกล้ๆ อื้อหือเต็มปากเต็มคำ
อืม
อื้อหือ
อร่อยมาก